เบาค่ะทุกคน
เบาๆครับเบาๆครับ เราวันนี้เรามาขโมยลูกนกครับ
<laughs>
พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
เห็น
มืดปะ
ไม่มืด สวัสดีค่ะทุกคน พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ เบาๆค่ะทุกคน
เบาๆครับเบาๆครับ เราวันนี้เรามาขโมยลูกนกครับ
<laughs>
อย่าเสียงดังครับอย่าดังๆครับ แม่บุญธรรมเขากำลังเลี้ยงอยู่
โอเคแต่เขาโตแล้ว
ดูนะครับ
ถ้าไม่เอาไปตอนนี้เขาจะไม่เชื่อง
ลูกเจ้าหลิวนะครับ
หลิ่วเฟืองหรือหลิ่วตัน
ครับพ่อเป็นหลิวเฟืองครับ
โอเคไป
พ่อเป็นหลิวเฟือง
แม่
แม่เป็นใครไม่รู้
<laughs> เอาสิ เอาเขาออกมา
ไหนเห็นปะ
เห็น
มีสองตัวนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
แต่คอกคอกพี่คอกพี่ได้หลิวตันนะครับแต่ยังไม่เช็คว่าตันแท้หรือเปล่าครับ
อืมอืม
เดี๋ยวไปใส่ปลอกขา
มืดอยู่มองไม่ค่อยจะเห็น พี่อ้วนหันหน้ามาสิโอ้เห็นเลยนั่น พี่อ้วนหน้าขาวนี่เอง
ตัวนี้จะเล็กกว่านะครับ
อ่ะปิดปิดกรงล็อกกรงเฮ้ยไม่ได้แล้วได้ตัวเดียว น้องถือได้ตัวเดียว เดี๋ยวไปดูกันข้างนอกไป
นี่ก็คือมือปืนที่กำลังทำงานอยู่นะครับ มือปืนกำลังทำงานอยู่นะครับ
เดี๋ยวค่อยดูหนูเดินไปนะทุกคน โอ้โห <laughs> เด็กแว้น
นี่ไง เด็กแว้น ทำไมคนละสีกันวะ
คนละพ่อคนละแม่หรือพ่อแม่เดียวกัน
คนละพ่อคนละแม่
อ๋อ มันก็ต้องคนละสีสิ
อันอันนี้ลูกหลิว หลิวเฟืองอันนี้ลูกชู้
อ่ะ อ๋อ
ลูกไข่วะเองอะทำไมสีแดงวะ
ต้องไปดูในสมุดแล้วแหละ
ลูกไข่ไม่รู้ว่าทำไมมันดู ดูมันดูขางองอเรียวๆงองออย่างเงี้ยไม่ค่อยสมบูรณ์นะตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวตัวไหนทำเสียงแก๊กๆอ้าวโหดุจัด
นี่ไงตัวน้อยนี่ไง
วันนี้ไม่ต้องป้อนแล้วแหละพรุ่งนี้แหละ
ใช่เดี๋ยวป้อนพรุ่งนี้เช้าครับ
ได้แล้วค่ะสองตัวทุกคน ร้อนร้อนร้อนรถเราร้อน
เออรถเราร้อนครับ
ได้แล้วสองตัวสองพี่น้อง
อันนี้คนละคอกกันนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่แน่ใจนะครับมาจากไหนเพราะว่าโอ้โหไข่ช่วงนี้นะครับช่วงนี้เป็นนกที่ไม่ไข่ได้ไข่ครับได้ไข่ได้เชื้อแต่ เสียหมดครับตายตายโคมมั่งออกมาแล้วคือเจาะไข่แต่แต่ไม่ยอมออก
อากาศ
เขาเรียกอะไรนะเหมือน
อืม ไม่ไหวอ่อนแอ
อ่อนแอครับเจาะไข่แล้วก็แห้งตาย ออกไม่ทันคือมันแห้งก่อน
อืม
อ่า แล้วก็ออกมามือปืนที่เป็นชุดใหม่มือปืนที่ทำใหม่ยังไม่เป็นงานเหยียบลูกตายอีก
อืม
มันก็เลยเหลือมาคอกละตัวเนี้ย
ชุดนี้ได้น้อย สองสามเดือนเนี่ยได้น้อยมาก
อันนี้ดู ขากวักนะครับ น่าจะกวักกวักจริงๆอ่ะกวัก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 ขากวัก
อืม
ขากวักไม่มีผล
เขารอดก็บุญแล้ว
ไม่มีผล เรารับเลี้ยงอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว
เราเรารับเลี้ยง ตัวเมีย โอ้ย ลักษณะตัวแตกต่างกันเลย <laughs> ไอ้ดำมองหน้า
อันนี้คอกคอกพี่เขาก็คือจะถ่ายทะลุทะลุไปไหมเนี่ย
ตัวใหญ่มองหน้า ไม่ไม่ทะลุอะค่ะ ไม่ทะลุค่ะ
คอกคอกพี่เขาขันเอ่อเป็นหลิ่วนะที่ผมได้ยินนะ ก็เดี๋ยวมาวัดใจกันว่าจะหลิ่วตันหรือหลิ่วเฟือง
โอเค ได้แล้วนะคะ สองตัววันนี้ ปฏิบัติการขโมยลูกนกตัวเอง
ขโมยลูกนกนะครับ ขโมยลูกนก
<laughs> ของเรานี่แหละ โอเค
อุ้ย
ยังไงก็ฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะ
อันนี้เป็นมือปืนชุดใหม่ที่ทำขึ้นมานะครับ
จ้ะ ฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะ เขาโตมาอาจจะไปอยู่ในน้ำมือของ เอ้ย น้ำมือ <laughs> อาจจะมีพ่อแม่คนใหม่ก็ได้ค่ะทุกคน พี่อ้วนนกเขาใหญ่ค่ะ